Affiliator นายหน้าขายของออนไลน์ ขายได้ต้องยื่นรายได้ด้วยนะ รู้หรือเปล่า เพราะว่า รายได้ของคุณมันจะถูกนำไปประเมินภาษี
ใช่ค่ะอ่าไม่ว่าคุณจะเป็นอ่าถ้าคุณเป็นนายหน้าอ่าของ TikTok
อืม
ของ Shopee Lazada ใดๆก็ตาม
อืม
อ่าก็จะต้องยื่นเป็นรายได้พึงประเมินประเภทที่สอง
อือฮึ
เวลาเรายื่นรายได้ เพราะว่าจะเป็นพวกค่านายหน้าต่างๆ
อ่า
แต่ถ้าคุณทำธุรกิจอ่ะขายของออนไลน์ คุณจะต้องยื่นรายได้เป็นประเภทที่แปดก็คือเป็นเกี่ยวกับธุรกิจ
อืม อืม
พาณิชย์
แล้วพอเรายื่นรายได้อะทั้งวงเล็บสองกับวงเล็บแปด มันคำนวณอัตราการเสียภาษีเท่ากันปะ
เหมือนกันนะคะ
อ่า
ก็คือขึ้นอยู่กับรายได้แล้วก็คำนวณปกติ
อืม
อย่างประเภทที่สองเนี่ยก็คือค่าลดหย่อน
อืม
ก็เอามาหักได้
อืม
อ่าไม่เกินหนึ่งแสนบาท
อืม
เออแหล่งที่มาที่เอาไปยื่น
อ่า อืม
อาจจะต้องเรียกว่าคล้ายคลึงดีกว่าคล้ายคลึงแต่ว่าการยื่นแบบอ่าถ้าเป็นประเภทที่สองเนี่ยจะยื่นภงดเก้าสิบ
อ่า อือหือ
แต่ถ้าเป็นประเภทที่แปดเนี่ยจะใช้ทั้งเก้าสิบแล้วก็เก้าสิบสี่ค่ะ
ขายของได้แล้ว ได้รายได้แล้ว ต้องยื่นรายได้เพื่อประเมินภาษีนะ เสิร์ช Google ว่ายื่นภาษี มันก็จะขึ้นเว็บของสรรพากรมา มันกรอกข้อมูลทั้งหมดรายได้ต่างๆ รวมถึงสิทธิลดหย่อนกรอกเข้าไปได้ก่อน โดยที่เรายังไม่ได้ต้องยื่นอ่ะเพื่อประเมินออกมาว่า เฮ้ย เราจะเสียภาษีเท่าไหร่ หรือเรามีแนวโน้มที่จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการวางแผน เราจะได้ ไม่มารู้วินาทีสุดท้ายว่า หมูขายไป หรือว่าแม้กระทั่งการตั้งราคาเอง หรือแม้กระทั่งการขายไปรายได้ที่เข้ามากลายเป็นว่าสุดท้ายต้องมาเสียภาษี เยอะมากๆ เราก็จะได้วางแผนไปก่อน รวมถึงการลดหย่อนด้วย มันก็จะมีสิทธิ์ลดหย่อนมหาศาลเหมือนกัน
ใช่ เพราะรายได้ทุกอย่างเมื่อคุณมีรายได้มันต้องยื่นภาษีอยู่แล้ว
อืม
แต่จะเสียไหมอีกเรื่องหนึ่ง
นั่นแหละ
จะแม๊ส